สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 3 กันยายน 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตลาดการเงินตลาดหุ้นทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะและตลาดหุ้นยุโรปนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับจากที่ปรับตัวลดลงมา 3 วันติดต่อกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นรายละเอียดในแต่ละตลาดกันไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์นะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า 450 จุดนะครับซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่แรงที่สุดใน 1 วันนะฮะนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนดัชนี S&P 500 และก็ NASDAQ 100 นะครับก็ยังคงเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ได้ต่อเนื่องนะครับโดยทั้ง2ดัชนีเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า 1% ทั้งคู่นะครับ โดยหุ้นในกลุ่มที่ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะแลกกาดบ้างนะฮะอย่างช่วง ผู้ผลิตไฟฟ้าหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการสื่อสารนะฮะหลายๆตัวที่มันเงียบๆไปอย่างเช่น Twitter หรือ Alphabet นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดี ส่วนหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมาอย่างต่อเนื่องนะฮะและปรับขึ้นแรงด้วยเนี่ยเริ่มมีการถูกเทขายทำกำไรกันออกมาบ้างแล้วนะครับอย่างหุ้น Apple นะฮะ Tesla AMD นะครับหรือว่า Zoom Video นะครับหุ้นเหล่านี้เนี่ยปรับตัวลดลงกันมาแรงอยู่เหมือนกันนะฮะโดย Apple เนี่ยก็ลบไป 2% AMD ก็ 2% กว่า Tesla นี่ลบไป 5.8% เลย ส่วน Zoom Video นะครับลบไป 7.5% นะฮะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อคืนวันอังคารเนี่ยบวกไปถึง 40% นะครับก็ต้องมีลงมาบ้าง ภาพรวมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันแทบทั้งหมดนะฮะมีกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มเดียวที่ปรับตัวลดลงนะครับก็คือกลุ่มน้ำมันนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงแรงอะไรมาก ความน่าสนใจของตลาดหุ้นสหรัฐมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจริงๆนะฮะเขามีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาด้วยนะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็ออกมาไม่ได้ดีนะฮะก็คือตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนหรือ ADP Non-Farm Employment Change นะครับประจำเดือนสิงหาคมปรากฏว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะฮะเพียง 428,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างมากนะฮะตลาดนี้คาดว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึง 950,000 ตำแหน่งนะครับแต่ข่าวร้ายตรงนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าผิดหวังเนี่ย ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อตลาดหุ้นเลยนะครับคือ sentiment ของตลาดหุ้นตอนนี้ค่อนข้างดีมากนะครับก็เลยยังขึ้นได้ต่อเนื่องแต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนักลงทุนไว้นะครับก็คือตัว ดัชนี VIX Index นะครับคือช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องแต่ VIX Index นะครับมันไม่ลงเลยนะครับเมื่อคืนก็ยังขึ้นมาอีกนะฮะขึ้นมาอีกเล็กน้อยบวกขึ้นมาอีก 1.72% ตอนนี้มาปิดที่ 26.57 นะครับก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้นนะฮะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะช่วงที่ผ่านมาเวลาหุ้นขึ้นแล้ว VIX Index มันขึ้นตามเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยการปรับฐานบ้างอะไรบ้างนะครับก็อยากให้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียนะครับตลาดหุ้นจีนนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับบวกขึ้นมา 1.76 จุดนะฮะหรือ 0.04% ตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นอะไรที่ เรียกว่ากลับด้านกับทางตลาดหุ้นสหรัฐละกันนะครับคือจีนเนี่ย มันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอะไรออกมาที่ดูดีดูดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยช่วยให้ตลาดหุ้นเนี่ยบวกขึ้นมาสักเท่าไหร่ละเนื่องจากว่า ตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันขยายตัวมาได้ดีเนี่ยค่อนข้างหลายเดือนละมันเลยไม่ค่อยทำให้นักลงทุนเนี่ย ตื่นเต้นหรือว่า ให้น้ำหนักกับมันมากสักเท่าไหร่แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นจีนเนี่ยตั้งแต่เข้าปี 2020 มาจนถึงตอนนี้นะครับมันก็บวกขึ้นมาถึง 18% แล้วนะครับ มันเลย พวกตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีๆเนี่ยมันเลยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ เมื่อวานนะครับตลาดหุ้นจีนถึงแม้จะบวกเพียงเล็กน้อยนะฮะแต่พวกหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีนะครับถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะปัจจัยบวกเนี่ยมันยังคงเป็น ข่าวบวกจากทางบริษัท Apple นะฮะที่มันมีกระแสข่าวว่าบริษัทเขาจะเปิดตัวสินค้าใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะฮะอย่างเช่น iPhone ที่รองรับ 5G ได้หรือว่า นาฬิกา Apple Watch รุ่นใหม่ iPad รุ่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับข่าวพวกนี้ก็ยังส่งผลบวกต่อพวกหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีได้อยู่นะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจจีนที่น่าสนใจนะครับมันมีรายงานออกมาว่า รัฐบาลท้องถิ่นของจีนนะครับได้มีการออกพันธบัตรในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยสูงถึง 1.2 ล้านล้านหยวนเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดเป็นอันดับ2นับตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมา ข่าวนี้เนี่ยมันจริงๆมันก็เป็นข่าวบวกต่อตลาดหุ้นแล้วก็เศรษฐกิจนะครับเพราะว่ายิ่งมี ขายบอนด์ได้เยอะสภาพคล่องเข้ามาในระบบเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยให้ เขาเรียกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยไปได้เร็วขึ้นแล้วก็ความเสี่ยงในการที่บริษัทจะล้มลงเนี่ยมันก็มีลดลงนะครับ เมื่อวานผมเห็นกราฟบูมเบิร์กอยู่ตัวหนึ่งน่าสนใจเลยอยากมาเล่าให้ฟังนะครับมันเป็นเรื่องของดัชนี CSI 300 กับดัชนี S&P 500 นะครับเขาเอามาเทียบกันโดยเขาพบว่าจำนวนหุ้นเนี่ยประมาณเกือบๆ 80% ของดัชนี CSI 300 นะครับ มีราคาของหุ้นเหล่านี้เนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200 วันได้นะครับเกือบ 80% เลยทีเดียวถือว่าเยอะนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือมันค่อนข้างชัดว่า ตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นแต่ส่วนของดัชนี S&P 500 นะครับจำนวนหุ้นที่ เคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ย มีเพียง 60% ต้นๆเท่านั้นนะครับจะเห็นว่าจีนเนี่ยเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเยอะกว่าเกือบ 20% เลยทีเดียว อันนี้เป็น ปัจจัยที่ชี้ให้เห็นว่าตลาดหุ้นจีนนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมีการกระจายกลุ่มกระจาย sector กันดีกว่าสหรัฐนะฮะสหรัฐเนี่ยที่มันขึ้นมาแรงๆอะไรพวกนี้เนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ในพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถัดมาไปที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับดัชนีห่างเซ็งเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะลบไป 0.26% เนื่องจาก ดัชนีห่างเซ็งเนี่ยมันมีพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินประกอบอยู่ค่อนข้างมากนะครับ มันจึงได้รับผลกระทบในเชิงลบจากพวกผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีที่ปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า 0.70% อีกครั้งนะครับแต่ว่าดัชนีห่างเซ็ง Tech Index เนี่ยโหปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆเลยทีเดียวบวกขึ้นมาถึง 3.1% นะฮะสำหรับวันพุธที่ผ่านมา พวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆอย่างหุ้นเมตวนเตี้ยนผิงหรือว่า JD.com นะครับสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ ส่วนหุ้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในดัชนีอันดับ1กับ2นะครับอย่าง Alibaba และก็ Tencent ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดี เรียกได้ว่าหุ้นเทคโนโลยีนะฮะ ไม่ใช่แค่สหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีจีนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเช่นกันนะครับบางวันในจีนแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับเมื่อวานเนี่ย JD.com บวกไปถึง 7.4% เมตวนเตี้ยนผิงก็บวกไป 3.1% Alibaba ก็บวกได้ถึง 3% เลยทีเดียวนะครับ มาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ 0.47% ตลาดได้ปัจจัยบวกจากเรื่องค่าเงินเยนที่มันกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งนะฮะอยู่ที่เหนือระดับ106เยนได้อีกครั้งจากการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์ แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจตรงที่ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นตอนนี้นะครับเขากำลังพิจารณาปฏิรูปภาษีเพื่อดึงดูดบริษัทการเงินต่างชาติแล้วก็แรงงานที่มีทักษะเนี่ย ให้เข้ามาในประเทศมากขึ้นคือตอนนี้นะครับนโยบายหลักของญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการจะ ยกสถานะประเทศเขาให้ขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินระดับโลกนะครับเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮ่องกงถูกลดระดับลงไปญี่ปุ่นเขาเลยอยากจะยกระดับตัวเองขึ้นมา โดยผู้กำหนดนโยบายนะครับออกมาเผยว่าเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะฮะโดยเฉพาะสำหรับบริษัททางด้านการเงินจากต่างประเทศรวมถึง ทรัพยากรมนุษย์หรือว่าก็แรงงานจากต่างชาตินั่นแหละให้เป็นรูปธรรมนะครับเขาเลยจะต้องมีการปฏิรูปภาษีนะฮะแล้วก็มาตรการเกี่ยวกับงบประมาณต่างๆที่จะมาลงที่ธุรกิจด้านการเงินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าญี่ปุ่นก็คงเดินหน้าเต็มที่นะครับเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเศรษฐกิจมันโตช้าเขาก็ต้องหาวิธีในการเติบโตให้ได้นะครับ ถัดมานะครับขอไปพูดที่ตลาดหุ้นอินเดียเลยแล้วกันเมื่อวานนะฮะตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 0.56% นะฮะได้รับปัจจัยบวกจาก ตลาดในภูมิภาคที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีรวมถึงในช่วงท้ายตลาดเนี่ยตลาดหุ้นยุโรปเขาเปิดขึ้นมาแล้วก็ปรับตัวดีมากนะฮะตลาดหุ้นอินเดียก็เลยได้รับผลกระทบเชิงบวกไปด้วยเนื่องจากช่วงก่อนที่จะปิดตลาดเนี่ยตลาดหุ้นอินเดียมันก็ปรับตัวในกรอบแคบๆ ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมอยากเอามาเล่า จากตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยเป็นเรื่องของบริษัทที่ชื่อว่า Infosys นะครับซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ที่สุดของอินเดีย คือตอนนี้เนี่ยครับเขามีแผนที่จะจ้างพนักงานชาวอเมริกัน เฉพาะชาวอเมริกันนะฮะ เพิ่มขึ้น 12,000 ตำแหน่งภายใน 2 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็จะจ้างให้ได้ 25,000 ตำแหน่งภายใน 5 ปีนะครับคือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เขารับปากกับทางสหรัฐไว้ ซึ่งน่าจะทำได้ไหมก็น่าจะทำได้เพราะครับนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ย เมื่อตอนปี 2017 เขาก็เคยรับปากกับสหรัฐไว้ครั้งหนึ่งว่าจะจ้างแรงงานอเมริกันให้ได้ 10,000 ตำแหน่งภายใน 2 ปี ซึ่งพอ 2 ปีผ่านไปนะครับเขาก็สามารถจ้างได้ถึง 13,000 ตำแหน่งมากกว่าที่รับปากไว้ด้วย อันนี้เนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่า บริษัท Infosys นะครับเป็นบริษัทที่เติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับเขาถึงได้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นหุ้นเทคโนโลยีหนึ่งตัวนะครับไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่จีน แต่เป็นอินเดียนะครับที่ก็เติบโตได้ดีเช่นกัน มาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะดัชนี Stoxx 600เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 1.66% นะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงมา 4 วันติดต่อกัน ปัจจัยบวกนะครับมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะที่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวเลขค้าปลีกของ เยอรมนีนะครับโดยตัวเลขเยอรมัน retail sales เนี่ย หดตัวนะครับยังอยู่หดตัวอยู่นะฮะลบไป 0.9% เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่า มันดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้านะฮะที่หดตัวถึง 1.9% นะครับคือพูดง่ายๆมันยังหดตัวแหละแต่ว่ามันหดตัวน้อยลงแล้วก็ มันน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ว่าจะขยายตัว 0.5% นะครับ ปัจจัยหลักนะครับมันมาจากตัวการแพร่ระบาดระลอกใหม่มันเลยทำให้ไอ้พวกตัวเลขค้าปลีกอะไรพวกนี้ปรับตัวลดลงนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้ จะเรียกว่ามันก็เป็นข่าวไม่ดีไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ดีขึ้นแต่แค่ว่ามันดีไม่ได้ตามที่ตลาดหวังไว้เท่านั้นเอง แต่ส่วนพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสินค้าฟุ่มเฟือยแล้วก็ healthcare นะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับ มาที่ราคาทองคำกันบ้างนะฮะราคาทองคำนะครับปรับตัวลดลงแรงอีกแล้วนะฮะราคาทองคำ spot มาปิดที่ประมาณ 1,943 เหรียญหรือลบไปประมาณ 1.4% ปัจจัยที่เข้ามากดดันราคาทองคำมาจากค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับที่แข็งค่าขึ้น โดยดัชนี US Dollar Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 0.3% นะครับจากความคาดหวังของนักลงทุนที่จะเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะฮะ สุดท้ายนะครับมาที่ตลาดหุ้นไทย ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะฮะ บวกได้ดีเลยเส้นเด็กเนี่ยบวกขึ้นมาได้ 10.3 จุดหรือประมาณ 0.79% หลังจากที่ปรับตัวลดลงมา 3 วันติดต่อกัน ปัจจัยบวกนะฮะมาจาก เซนิเมนต์ของตลาดหุ้นทั่วโลกที่ปรับตัวดีขึ้นรวมถึงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดของทางรัฐบาลนะฮะมูลค่า 68,000 ล้านบาทนะครับ โดย นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้นะฮะมันส่งผลบวกต่อพวกหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวและค้าปลีกเป็นหลัก แต่พอมันมีนโยบายแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็ส่งผลบวกต่อ sentiment ของตลาดโดยรวมได้นะฮะ พวกหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ค้าปลีกนะฮะอย่างที่เรียนไปตะกี้นี้นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่าหุ้นที่ เกี่ยวกับค้าปลีกที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เรียกว่าโดดเด่นเลยทีเดียวเขาได้ข่าวเสริมทั้งจากนโยบายกระตุ้นล่าสุดของรัฐบาลนะครับแล้วก็ ข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ของบริษัท Apple นะฮะพวกหุ้นเหล่านี้เนี่ยมันเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีอย่างพวกหุ้น Com7 นะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 3% กว่าเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับพวกหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะเนื่องจากค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งละ ตอนที่ตลาดหุ้นปิดตลาดไปนะฮะค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31.25 บาทแต่เมื่อเช้าที่ผมดูเนี่ย ค่าเงินบาทเนี่ยไปอยู่แถวๆ 31.33 หรือ 34 บาทละ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ค่าเงินบาทก็กลับมาอยู่ในโซนอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับก็มีประเด็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอสรุปอีกให้อีกครั้งนะฮะว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างประเด็นที่1นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องเลยทีเดียวโดยเฉพาะดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง450จุด ดีที่สุดใน1วันนะครับนับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาหุ้นที่ปรับตัวได้ดี ในช่วงก่อนหน้านะครับอย่างพวกหุ้น Apple Tesla AMD รวมถึง Zoom Video เนี่ยเริ่มถูกแรงขายทำกำไรออกมาทำให้ปรับตัวลดลงแล้วก็ ลงกันแรงนิดนึงอยู่เหมือนกัน ประเด็นถัดมานะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างการจ้างงานภาคเอกชนหรือ ADP Non-Farm Employment Change เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดไว้แบบมากกว่าครึ่งเลยแต่ว่าประเด็นนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อตลาดหุ้นอะไรนะครับ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงไป4วันติดต่อกันนะฮะตลาดหุ้นยุโรปนี่จริงๆก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า ปรับตัวน้อยกว่าตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างมากอยู่เหมือนกัน สำหรับประเด็นหรือปัจจัยต่างๆของตลาดหุ้นตลาดการเงินทั่วโลกในวันพุธที่ผ่านมาก็มีประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณที่รับฟังและเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ